บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียัง วิหรติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิทเว เม ภิกขเว อันตาปาภชิเต นานาเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหีโนคัมโม โปถุชานิโก อนาริโย อนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโขอนาริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเว มัชฌิ มาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุการณีญาณการณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเว ทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคานิโรโทจาโคปฏินิสสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณิยาปชายสเทว มนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนัพภโวติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนเวยยากรณสมิงพัญญมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวีตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิขทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสามเณนวะพรามเนนวะเทเวนวะมาเรนวะพรัมมุนาวะเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปารณิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปารณิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสามเณนวะพรามเณนวะเทเวนวะมาเรนวะพรัมมุนาวะเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโธอัปภุคาชิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวัง อัทโคภควา อุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ โกณทัญโย อัญญาสิวัตโพ โกณทัญโยติอิติหิทัง อายาสมโต โกณทัญญาสะอัญญาโกณทัญโยตเววนามัง อโหสีติ